มันสิไหม้ก่อนสุกก็เลยเอาขี้เถ้าใส่แม่ณี channel ก็ถ่ายคลิปก่อนข่อยแล้ว เนี่ย เออเห็นไฟมันอ่อนจังหน่อย
โอ้ยมันเลยผิดกฎดอกของข่อยนั่นเจ้าเบิ่งแน่นั่น
เอา <laughs> พี่น้องเบิ่งน้องสู้ๆเนี่ยไม่มีกันยากแค่คิดบางมือเนี่ยพี่น้องที่ออกมาซอยย้ายกับเขาแล้วน้องดื้อเลยต้องขังไว้ก่อนจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวมันเสียกับเขาวบ่แล้วนะพี่น้อง
เฮ็ดกับเขาบ่แล้วมึงเห็นแต่มือน่าสงสารบ่พี่น้อง
แต่มือเบิ่งแม่
โอ้ข้าวโพดข้อยก็หลุด
พอเอาออกละข้าวโพดเอานั่นก็ได้นั่น
จ้าพี่น้องให้อุ่นๆจังหน่อยก็สิเอาออกจ้าพี่น้อง โอ้พี่น้องฟักเดียวกินสองคนก็บ่เบิด
แม่มาเนี่ย
ข้าวโพดย่าง
ม่วน
พี่น้อง
เพราะมัน
วันหยุดได้คลิปหลาย มีจักว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เบิดมื้อแม่ณี channel
เออจนว่าวิน เห็นบ่นั่น
สุกอยู่ดอกเนาะ ใบข้าวโพดใหม่หมดแล้วแม่เปียกข้าวโพดใหม่หมดแล้วแม่จ้า
เราออกได้แล้วนั่นน่ะโอ้
โอ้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 
โอ้ใครเฮ็ดได้คือเราจ้ะ
มีใบเฮ็ดได้บ่จ้าพี่น้องจี้ข้าวโพดไฟลุกบึ้มสุกอยู่ดอกขอย่านบ่สุกขอย่านบ่สุกแม่พี่น้องสุกอยู่ดอกเนาะ
พี่น้อง โอ้ยพอมันสิไหม้ของเรา มันสิไหม้ของตะกาศแล้วเราสิหายเด้นั่นน่ะ
เคยจี้ข้าวโพดแนวใดไหม
นั่นเห็นบ่น่ะควันกรุบ
โอ้ พี่น้องต่อไป
ต่อไปก็คือ
มาก็ลิ้นฟ้า
หมากลิ้นไหม แล้วก็มีคนนอนแอ้งแว้งแล้วครับเพราะว่าออกไม่ได้นะครับ
มึงเครื่องคั่วโลดยับเก็บเข้าไปเครื่องนึงที่พี่น้องบ่เก็บเข้าไปหลายกว่านี้จ้ะ
ถ้าบ่เฮ็ดก็ มื้อเราไปเฮ็ดงานมันก็ บ่มีแนวลงแหมพี่น้องก็เลยต้องพากันเฮ็ด
จ้ะถ่ายคลิปไว้จ้ะพี่น้อง
ถ่ายคลิปไว้เวลาเราไปเฮ็ดงานเราก็ลงได้จังซี้นะพี่น้อง ไอ้นี่ก็เลยมาเขียวเลาเฮ็ด
จักว่าเฮ็ดหยังไงบ่รู้กูคุยอยู่จ้ะพี่น้อง
เมียก็อีหยังทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นข่อยเมียคัก คัดตังตัง
ถ่ายคลิป เบิดมื้อแหมพี่น้องว่าแต่หยุดแหม
เหียย่อยเหียยัง
มึงยางโลดมึงแขนโลดพี่น้อง
ตั้งแต่ตื่นขึ้นนะคิดเอา น่ะเห็นบ่ อันนี้ก็จี้กับป่นนี่เนาะมันสุดยอดเข้ากันคักเด้
โอ้ บักลิ้นฟ้าเผาแหมพี่น้อง
เข้ากันคือหยังไงเด้
เผาไฟดีๆกินกับป่นจ้ะ ย่านไหม้ก่อนสุกก็เลยแข้งไปแข้งมาแต่ก็สิไหม้ก่อนสุกอยู่ดอกแกพี่น้อง
เออเขาใส่ถ่านหลายเลยเนาะ
ยากโพดแหมพี่น้องแกไว้หยังแน่ก็เลยสิไหม้ก่อนสุก
เอาวันนี้ค่อยๆได้แล้วแต่ว่าข้าวโพดน่ะข้อยมาเรียกตัวน้องพญาฤาชัยแต่เนาะ
เดี๋ยวสิลองลอกออกเบิ่ง <laughs> ปอกออกเอาถุงขยะมายากแห้งแหมพี่น้องบ่ยากคักอีหลีมื้อนี้ โอ
ข้อยยากพี่น้อง้
จะพากันยากคักอุบาท
ยากคักยากแน่จังแม่นข้อย นายคัก
เพราะฉะนั้นคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้คลิปเนาะพี่น้อง
มันสุกบ่ล่ะยายบ่แม่นมันไหม้ก่อนสุกเหรอ
ลวกออกก็กินโลดเทิงเปียก
ก็จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาผู้ใดเป็นมือครีเอเตอร์ต้องเข้าใจแหละ สรรหาแนวมาเฮ็ดเนี่ย อีหลีพี่น้อง
มัดมือแม่พี่น้อง เตรียมเครื่องอ้อมปลาแล้วก็เผากับย่างข้าวโพดแล้วก็ย่างบักลิ้นฟ้า
อยู่จั่งซี้แหมพี่น้อง คันมื้อหยุดอะ
เออ
มื้อใดแม่นีบ่อยู่ ลาวก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ลาวงุกๆ งวนๆ ทั้งเลี้ยงแมว
ทั้งถ่ายได้เครื่องโต ทั้งตั้งกล้องล้มลงแถวนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนยกกล้องให้เนาะจ้ะเนาะ ก็ได้เครื่องโตมั่ง แต่ว่าคันมีผู้อยู่นำก็ได้เต็มโต <laughs> ครีเอเตอร์เนาะจ้ะ ต้องเฮ็ดได้เนาะจ้ะ แล้วไปบ้านข้อยยังไปต่อยเทิงต้นนี่จ้ะ บักลิ้นฟ้าหวานนี่จ้ะ อยู่บ้านอันนี้บ่หวานดอกจ้ะ อยู่บ้านนี่มีบักลิ้นฟ้าหวานเต็มอยู่สองต้น
สุกแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวนี้ใส่จักหน่อยก็สิพอพี่น้อง ข้าวโพดก็ไหม้ก่อนสุกจั่งใดบ่ไฟแฮงโพด
แม่น
ผักเดียวอินนี่จ้า พุ่นจ้ะ
จะลองปอกเบิ่งติล่ะ
บ่ทันได้ปอกอยู่จ้ะ ปอกก็บ่ได้ ย้านบักลิ้นนี่ไหม้
<laughs> แกว่ายากหยังพี่น้อง
พี่น้อง ก็ยากแฮง
ผู้หนึ่งยูทูบ ผู้หนึ่งอันเลี้ยวแม่พี่น้อง เฮ็ดนำกัน แม่ ได้กินบ่ล่ะพี่น้อง
พี่น้องอยู่ขึ้นมาจังไงที่ผู้หญิง โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน ฮ้อนจนเราสุกกี่ดอก ฮ้อนปานเนี่ยเนาะ ฮ้อนโดนมือเมื่อกี้นี่ ว่าสิปอกข้าวโพดอันนี้ก็ตกมา ก็มาซาวบักอันนี้ก่อนพี่น้อง
แกต้องเอาวางไว้นั่น ใส่นั่นน่ะ ตะแกรงวางข้างหลังนั่นน่ะ
นี่ทางนี้มันบ่ค่อย ย้านมันบ่สุก
บางคนเพิ่นแฮ่งกินดิบเนาะ
แม่น ลวกเอาก็มีแต่กี้ไปนี่กันเราบ่มีเวลา
แม่น
เอามาจากบ้านหลายๆ เราบ่มีเวลาเลิกงานมาต่างคนต่างเฮ็ดงาน ลวกเอาเลยพี่น้อง ลวกกินบ่ได้เผา
ลวกก็แซ่บ
อันนี้ว่างก็เลยเผาก็เลยย่างจ้ะพี่น้อง จ้ะ
ลวกกินก็ได้เลยเนาะ
สุกแล้วล่ะนี่
สุกแล้วล่ะ นี่เอาวางมาทางพี่
เดี๋ยวจะได้ชิมอีก ตามลงทางนั้นก็สิแกะอันนี้ลองเบิ่ง
เอาออกไหม มันสิไหม้ มันสิฮ้อน เจ้าสิจับบ่ได้ เออ นั่นแหละ เบิ่งเถอะ เบิ่งแล้วสิแกะให้เบิ่งบัดนี้ เอาแกะแล้ว คันบ่ไหม้ก็แสดงว่า <laughs> ใส่ได้
โอ้ พี่น้องเขาก็มันยาก
เออ งามตลอดพี่น้อง พูดน่ะ เออ เอาบัดนี้ ไปคันบัดนี้ แล้วๆ ต่างๆ ลาคลิป
พี่น้อง กินนำกันจ้า บ่แกะ
จักสิกินได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันเมื่อย
พี่น้อง เมื่อยแฮงคือกินบ่ได้ จักอ่อมปลา จักเผาบักลิ้นฟ้า จักเผาข้าวโพด ย่างข้าวโพด
อ่ะ แค่นี้เนาะพี่น้องเด้อ
กันเด้อจ้า
บ๊ายบาย
เจอ